กปเอกวกเอเอ มเป เกวอุปกปปอาโออุป
ใบงาน
ปเอ
วิชา
ปเจ
ภาษาไทย
ปกเก
คำ
อัน
ชี้แจง
เออา
หนึ่ง
โอ
นักเรียน
เอเอ
นำคำ
อโอ
มาเขียน
เอก
ใน
เอ
ช่องว่าง
โอว
ให้
อา
ตรง
โก
ความหมาย
วป
ของ
โอ
แต่
เอ
ละข้อ
อโอ
บรรจุ
ปกุ
บันได
วก
บรรทม
ะโอ
บัญชา
ปะกะ
บันทึก
ปะเอ
บัญชร
ปะโป
บัลเล่
ปะเก
บันเทิง
ปะเฮ
บันดาล
ปะอา
บันเถาะ
ปะโป
ข้อหนึ่ง
อเอ
บันได
ปะเอ
สิ่ง
เก
ที่ทำ
เอเก
เป็น
ป
ขั้นขั้น
กะเก
ตามแนว
เอเอ
นอน
อา
วางทอด
ปะโอ
ลงมา
โอปะ
สำหรับ
เอ็มเอ็ม
ก้าว
อา
ขึ้นลง
เอโอ
ข้อสอง
โอโก
บันทึก
ปะเฮ
ข้อความ
โอปะ
ที่เขียน
เออา
ไว้
วะ
เพื่อช่วย
ปะวะ
จำ
เอ็ม
หรือ
เอ
เพื่อ
วะ
ไว้เป็น
ปะเป
หลักฐาน
ตะตา
ข้อสาม
ปะกะ
บัญชร
ปะโก
หน้าต่าง
ตะตา
ข้อสี่
อเอ
บันเทิง
ปะเอ
เบิกบาน
ปะปะ
รื่นเริง
เออา
สนุก
ตะอุ
สนาน
ตะตา
ข้อห้า
ออา
บันดาล
ปะกะ
ให้เกิด
อะโอ
มี
เป
ขึ้น
โอ
เป็น
เป
ขึ้น
เอ
ด้วยฤทธิ์
วะเอ
หรือ
เก
แรง
อา
อำนาจ
เอปะ
ของ
โอ
สิ่งใด
เกอา
สิ่งหนึ่ง
ตะเอ
ข้อหก
โอโอ
บัญชา
ปะกะ
คำสั่ง
ตะตะ
ของ
โอ
ผู้มี
โอเป
อำนาจ
เอปะ
ข้อเจ็ด
ปเจ
บันเถาะ
ปะโอ
กลอง
เอ
สองหน้า
กกา
ขนาดเล็ก
กะกะเอ
ชนิดหนึ่ง
กะเอเอ
ข้อแปด
ปะปะ
บัลเล่
ปะเอ
ระบำ
เอ็มเอ็ม
ปลายเท้า
ปะเอ
ข้อเก้า
โอเอ
บรรทม
อะโอ
นอน
อ
ข้อสิบ
เอเอ็ม
บรรจุ
โอเอ็ม
บรรจุ
ปะอู
ใส่
กะ
ลงใน
โอเอ
ภาชนะ
กะกะ
หรือ
เอ
สถานที่
กะกะเอ
ปกปิด
ปะเป
มิดชิด
ปะเอ กะปะเอกา